ภาคส่วนว่าทำอะไรได้ยังไงนะครับก็เราคิดว่าเราจะผลักดันให้ตอนนี้เราอาเซียนทั้ง10ประเทศนะครับตั้งเป้าหมายว่าจะต้องทำตรงนี้ให้ได้ภายในปีนี้นะครับ2012เนี่ยนะครับตอนนี้ยังมีไทยรวมอีกกับอีก3ประเทศที่ยังไม่ได้มายื่นนะครับบอกว่าเราจะเริ่มทำได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของบริการสรุปสั้นๆก็คือว่าเรายังเปิดแบบนะครับไม่ค่อยตามเป้าหมายยังทำไม่ได้ตามเป้าหมายเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้จากนี้ไปอีก2ปีครึ่งนะครับที่บอกว่าภายในปี 2558 จะต้องทำให้ทุกสาขานะครับบริการทุกสาขาเนี่ยจะต้องอนุญาตให้เขาเข้ามาถือหุ้นได้ 70% นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่ายากเย็นแสนเข็ญของทุกประเทศ นะครับแล้วประเทศไทยเราก็มีพรบประกอบธุรกิจคนต่างด้าวนะครับถ้าท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับก็ยังมีหลายสาขานะครับที่เราติดอยู่ในกฎหมายคือถ้าไม่แก้กฎหมายเราอาจจะเปิดไม่ได้ นะครับพวกนี้นะครับในอาเซียนเราก็เป็นเรียกว่าเป็นความท้าทายอันหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวผมคงจะเล่าในภาคที่2ว่าจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรนะครับงั้นตอนนี้ก็มองว่าในอดีตที่ผ่านมาในเรื่องของธุรกิจบริการเรายังเปิดได้ไม่เต็มที่นักนะครับในเรื่องของการลงทุนครับที่บอกว่ามี5สาขาด้วยกันในเรื่องการลงทุนนั้นเนี่ยนะครับเราก็เปิดถ้าให้คะแนนก็คือประมาณสักน่าจะ4นะครับ3หรือ4เนี่ยนะครับเพราะว่าในเรื่องของการลงทุนนั้นเนี่ยที่5สาขาต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีส่วนหนึ่งที่เรายังไม่ เราคืออาเซียนทุกประเทศนะครับยังไม่พร้อมที่จะให้คนอาเซียนอื่นเข้ามาลงทุนการลงทุนวิธีการเปิดเสรีในการลงทุนของอาเซียนเนี่ยเปิดในลักษณะที่ว่าคือไม่มีการพูดถึงเรื่องสัดส่วนผู้ถือหุ้นนะครับที่ผมถึงบอกว่าบริการกับลงทุนเนี่ยมันเปิดเสรีต่างกันเพราะว่าบริการที่เราพูดว่าจะต้องอนุญาตให้เขาถือหุ้นเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ในเรื่องของการลงทุนนั้นเนี่ยเราไม่มีการพูดครับไม่มีการตกลงกันว่าจะต้องอนุญาตให้ถือหุ้นได้เท่าไหร่เท่าไหร่ เพราะทุกประเทศจริงๆแล้วต้องการการลงทุนจากต่างประเทศลาวกัมพูชาพม่าเนี่ยเขาไม่มีเงินทุนในประเทศเขาอนุญาตไปเลย 100% เลยคุณอยากเข้ามาลงทุนตั้งโรงงานคุณต้องมาถือหุ้น 100% ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการลงทุนเนี่ยเวลาที่เราตกลงกันในอาเซียนเนี่ยเราตกลงเพียงบอกว่าคุณจะปฏิบัติอะไรกับนักลงทุนของอาเซียนอื่นเนี่ยคุณจะปฏิบัติอะไรกับนักลงทุนอาเซียนตัวเองนักลงทุนของตัวเองเนี่ยคุณต้องปฏิบัติเช่นเดียวกันใช้มาตรฐานเดียวกันกับนักลงทุนของอาเซียนอื่นฉะนั้นถ้าเราเข้าไปลงทุนในประเทศลาวเนี่ยรัฐบาลลาวมีข้อจำกัดอย่างไรในเรื่องของการลงทุนก็ต้องใช้ข้อกำหนดกฎหมายระเบียบเช่นเดียวกันกับนักลงทุนไทยทุกประการนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของอาเซียนเนี่ยในเรื่องของการลงทุนนั้นเนี่ยผมเชื่อว่านะครับตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่การลงทุนค่อนข้างจะเปิดนะครับทุกประเทศเนี่ยอยากจะให้เข้าไปลงทุนในประเทศตัวเองเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดเสรีไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่ยกเว้นบางสาขาเท่านั้นนะครับอย่างของประเทศไทยเราก็จะติดสาขาเรื่องการทำนาทำไร่ทำสวนพวกนี้นะครับที่เรายังอยู่ในพรบต่างด้าวที่ยังไม่อนุญาตให้คนต่างชาติทำเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยณขณะนี้ในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเรายังมีในอาเซียนเรายังมีข้อที่เรียกว่าตารางข้อสงวนเอาไว้ได้อะไรที่ยังสงวนไว้ได้นะครับก็จะอยู่ในตารางข้อสงวนนั้น เพราะฉะนั้น1คะแนนที่ไม่ได้เต็มเนี่ยนะครับคือตรงเนี้ยนะครับตอนนี้ทุกคนก็จะเอาอะไรที่ตัวเองไม่อยากเปิดเข้าไปใส่ในตารางข้อสงวน ที่เห็นได้ชัดที่ทุกประเทศใส่เข้าไปในตารางข้อสงวนเหมือนกันหมดคือเรื่องกฎหมายที่ดิน นะครับเพราะผมบอกเลยว่าในเรื่องการเปิดลงทุนนั้นเนี่ยคือคุณจะต้องอนุญาตให้นักลงทุนอาเซียนอื่นเนี่ยเขาทำอะไรทุกอย่างเหมือนกับนักลงทุนตัวเองเพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนตัวเองซื้อที่ดินได้นักลงทุนต่างชาติของอาเซียนก็ต้องซื้อที่ดินได้ถูกไหมครับอันนั้นคือหลักการในเรื่องของการเปิดลงทุนแต่ปรากฏว่าทุกประเทศของอาเซียนเรามีกฎหมายที่ดินที่ห้ามไม่ให้ถ้าคนไม่ใช่คนสัญชาติตัวเองเนี่ยนะครับคนเชื้อชาติตัวเองเนี่ยห้ามซื้อที่ดินเป็นครอบครองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อาเซียนทุกประเทศก็เลยเอากฎหมายที่ดินเนี่ยเข้าไปสงวนเอาไว้บอกว่าขอกฎหมายเนี่ยนะเราจะไม่ปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันนะมีกฎหมายตัวเนี้ยที่ไม่ได้มีการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันก็เลยเอาเข้าไปใส่ในตารางข้อสงวนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเรียกว่าเรายังไม่สามารถทำได้อย่างเสรีจริงจังนักนะครับยังขาดไป1คะแนนเนี่ยนะครับที่เรายังไม่สามารถลงทุนได้อย่างเสรีก็ยังไม่เสรีจริง คราวนี้มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องแรงงาน นะครับเรื่องแรงงานเนี่ยผมต้องบอกว่าถ้าถามว่าให้คะแนนเท่าไหร่น่าจะ3นะครับด้วยความที่อันที่1การใช้คำว่าเสรีการเปิดเสรีแรงงานนั้นเนี่ยจริงๆไม่ใช่นะครับ อันที่หนึ่งคือเป็นแรงงานฝีมือเท่านั้นนะครับที่เราคุยกันที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์ประภัสบอกแล้วว่าเรามีความเข้าใจผิดว่าถ้าเปิดอาเซียนและเปิด AEC แล้วเนี่ยแรงงานอื่นจะเข้ามาอันนั้นแรงงานอื่นๆคือแรงงานทั่วไปนั้นเรายังไม่พูดถึงเลยนะครับ ในเสาเศรษฐกิจในเสา AEC นะครับเราพูดเฉพาะแรงงานฝีมือทำความเข้าใจเรื่องงานแรงงานฝีมือนั่นก็คือพวกวิชาชีพต่างๆรวมทั้งพวกช่างต่างๆนะครับคือกึ่งฝีมือพวกช่างซ่อมรถช่างซ่อมแอร์ช่างพ่อครัวแม่ครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้ด้วยแล้วก็พวกวิชาชีพก็อย่างหมอพยาบาลวิศวกรพวกนี้นะครับพวกนี้เราจะมาเปิดเสรี นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่แรงงานทุกประเภทอันที่สองครับที่ยิ่งสำคัญใหญ่ก็คือว่าการใช้คำว่าเปิดเสรีนั้นเนี่ยจริงๆถ้าเป็นผมนะครับผมจะบอกว่าโกหกนะครับต้องเรียกว่าโกหกเพราะว่าเรายังไม่เสรีครับ เป็นเพียงทำให้แรงงานเหล่านี้เนี่ยไปทำงานในอาเซียนอื่นได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นนะครับแต่อาเซียนครับเราใช้อยากจะใช้คำที่หวือหวาฟังดูแล้วดีเนี่ยนะครับเราก็เสรีสินค้าก็เสรีธุรกิจบริการก็เสรีลงทุนเสรีแรงงานก็ใช้เสรีไปด้วยละกันนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เสรีนะครับไม่ใช่ว่าผมเป็นหมอในประเทศไทยวันดีคืนดีผมอยากจะไปเปิดคลินิกในฟิลิปปินส์ผมก็ถือกระเป๋าใบหนึ่งเข้าไปแล้วก็ไปเปิดคลินิกรักษาโรคได้เลยไม่เสรีขนาดนั้นนะครับสิ่งที่เราทำกันในเรื่องของแรงงานนั้นเป็นเพียงตกลงกันว่าเราจะยอมรับคุณสมบัติของวิชาชีพนั้นซึ่งกันและกัน นะครับอย่างหมอของ สิงคโปร์เขามีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่เขากำหนดไทยเราก็มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งกัมพูชาก็มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งทุกประเทศมายอมรับซึ่งกันและกันโดยที่ไม่ต้องมาทำเป็นคุณสมบัติเดียวกัน นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราตกลงกันเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเราจะเข้าไปรักษาโรคในสิงคโปร์นั้นเนี่ยถ้ากฎหมายท้องถิ่นก็บอกว่าคุณจะต้องมีใบประกอบโรคศิลป์ของสิงคโปร์เราก็ต้องไปสอบใบประกอบโรคศิลป์สิงคโปร์ให้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงการใช้คำว่าเสรีจึงไม่ค่อยถูกนักเพราะฉะนั้นผมถึงให้คะแนนนะครับยังมีเวลาอีก2นาทีนะครับ ผมเลยให้คะแนน3คะแนนนะครับส่วนเรื่องเงินทุนผมบอกแล้วว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ย ยังไม่ได้เสรีไม่ได้คือเราใช้คำว่าเสรีมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับแล้วก็ที่เรามองว่าทุกประเทศอาเซียนเนี่ยยังจำเป็นที่จะต้องควบคุมการไหลเข้าไหลออกของเงินเพราะฉะนั้นถ้าใช้เขียนคำว่าเสรีลงไปบอกว่าเงินทุนจะต้องเคลื่อนย้ายได้อย่างเสรีนั้นนี้บอกว่าโกหก double โกหกเลยนะครับเพราะว่าทำไม่ได้อาเซียนทุกประเทศแบงก์ชาติไม่ยอมแน่กระทรวงการคลังไม่ยอมแน่นะครับถ้าวันดีคืนดีผมอยากจะเอาเงินเข้ามา300,000 ล้านเหรียญสหรัฐออกเงินออกไป300,000 1 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยนะครับแบงก์ชาติ กระทรวงการคลังวิ่งมาเล่นงานผมแน่นะครับเพราะฉะนั้นเสรีจึงไม่เกิดขึ้น นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราเลยใช้แบบไม่ให้น่าเกลียดนักก็เลยใช้ว่าเสรีมากขึ้นนะครับแล้วยิ่งใน AEC Blueprint นี่ยิ่งแบบเขียนไม่หลวมมากเลยครับไม่ได้เขียนบอกอะไรมากเลยครับว่าจะทำยังไงมากขึ้นขนาดไหนก็ไม่ได้บอกมากขึ้นอย่างไรก็ไม่ได้บอกนะครับเพียงแต่ว่าให้รัฐมนตรีการคลังเนี่ยไปนั่งคุยกันแล้วก็ไปตกลงกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเราก็คงจะคิดแบบคร่าวๆว่าจะต้องให้เสรีมากขึ้นเพียงพอกับการลงทุนนะครับที่จะเสรีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีประเทศไหนในอาเซียนมีการห้ามไม่ให้คนของตัวเองเอาเงินออกนอกประเทศเท่านั้นเท่านี้นะครับเขาอยากจะไปลงทุนเขาก็ไปลงทุนไม่ได้เพราะตรงนั้นเราก็จะนะครับปรับเปลี่ยนไปนะครับซึ่งอันนี้ยังเป็นส่วนที่ยังทำไม่เสร็จนะครับเพราะฉะนั้นในทั้ง5เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่เราบอกว่าเราจะเปิด เสรีกันนั้นเนี่ยเสรีจริงๆเนี่ยน่าจะมีหนึ่งเสรีแบบมากที่สุดเนี่ยนะครับคือเรื่องสินค้าบริการลงทุนนะครับก็อย่างที่ว่ายังไม่เต็มที่นะครับแรงงานนั้นแบบโกหก